วันพระแบบนี้สีสันบันเทิงขอพามาดูพระดีๆ อย่างหลวงพี่วันให้อิ่มเอมใจกันบ้างค่ะ กับฉากล่าสุดของละครทองเนื้อเก้าที่ซุปตาเจมส์จิรายุเพิ่งห่มผ้าเหลืองเข้าฉากไปหมาดๆซึ่งทุกครั้งที่หนุ่มเจมส์สวมบทพระวันก็เห็นได้ชัดว่าหนุ่มแสนซนคนนี้ นิ่งสงบไม่มีรอยยิ้มทะเลนเหมือนเดิม และดูสว่างไสวน่าเลื่อมใสสุดๆ โดยเฉพาะตอนเดินเข้ามาห้ามศึกสองหนุ่มเพื่อนรัก ที่มีเรื่องชกต่อยกันที่มหาวิทยาลัย ซึ่งหนุ่มเจมส์อบรมอย่างสำรวม จนลืมไปเลยว่าเป็นละคร ขนาดผู้กำกับตัวพ่อพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์สั่งคัดแล้ว พระวัน เอ้ยหนุ่มเจมส์ยังนิ่งสงบอยู่เลยล่ะค่ะ
วันนี้ก็มาเป็นพระอาจารย์ครับที่สอนที่มหาวิทยาลัย ซึ่งเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมา มามารวมเรียนกับในเรื่องของปรัชปรัชญาในมหาวิทยาลัยด้วยครับ ชีวิตจริงเนี่ยเคยบวชเณรมาแล้ว แล้วก็บวชที่วัดวัดป่าด้วย พอมาได้ห่มจีวรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ได้ดูบทได้ดูละครแล้วได้ดูบทละครที่ที่เขียนมาแล้วเนี่ยซึ่งเป็นธรรมะล้วนๆเลยนะครับใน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 แต่ละซีนเนี่ยก็ คิดอยากบวชเหมือนกัน เดี๋ยวกันยานี้นี่ก็ยี่สิบละเดี๋ยวก็ได้ รอมีโอกาสเดี๋ยวจะได้จะได้เตรียมบวช ก็ฝากติดตามครับผลงานชิ้นนี้ผมรับรองว่ามีทั้งเรื่องของการสืบสอนการธรรมะสืบสอนเกี่ยวกับชีวิตเยอะมากมายครับ ทั้งเรื่องแล้วก็สนุกแน่นอนครับวันเฉลิมครับ